Well เวลากำลังดีเลยเรามีนัดกับ คุณพี่อ๋อยนะคะเรามีนัดกันที่นี่นะที่ไหนเนี่ยที่เรายังอยู่ที่แม่กลองนะคะท่านผู้ชม
ใช่ใช่ใช่
อยู่ที่แม่กลองหรือสมุทรสงครามของเรานั่นเองเรามีนัดกับพี่อ๋อยนะคะเราจะมาดูอะไรกันบ้างนะ ส้มโอไปแล้ว
มะพร้าวเรามาดูเรื่องปลาทูก็ดูแล้วส้มโอก็มีแล้วคราวนี้เราจะมาดูของดังของเมืองของแม่กลองก็คือน้ำตาลมะพร้าว
ตาลมะพร้าว
เอ๊ะแต่ว่า
พี่เขาบอกว่าบ้านพี่เขาเนี่ยมันยังไงนะรับรองหาไม่ยาก
หาไม่ยากใช่ใช่
เพราะว่า
มีหรือเปล่า
เห็นละเห็นละเห็นละ
ใช่เปล่า
นู่น
นี่สวนมะพร้าว
สองปล่องสองปล่องสองปล่อง
อ๋อใช่ใช่เขาบอกว่า
ของแท้ต้องเป็นสองเตา
ต้องมีสองเตาสองเตาสองปล่อง
โอเคเจอแล้ว
ไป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 
พี่อ๋อย เรียกพี่อ๋อย
สวัสดีค่ะมีใครอยู่ไหม
พี่อ๋อยอยู่ไหมคะมาแล้วค่ะตามนัดค่ะ
มีใครอยู่ไหมคะสวัสั
สวัสดีคร บ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เชิญครับ
อยู่พอดีเล
อยู่พอดีเลย
ย
รอรับหนูละเซ
โอ้ย
ท่านผู้ชมคะเมื่อกี้เรามาถึงบ้านคุณพี่อ๋อยนะคะจริงๆคุณพี่อ๋อยชื่อพี่สุชาตินะคะ
ครับ
ตอนนี้กำลังนั่งอยู่ท่า
ท่าตำบลท่าคาฮะ
นะตะกอน อยู่ที่ตำบลท่าคานะคะบ้านนี้อยู่ตำบลท่าคา
ตำบลท่าคา อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม
ค่ะถ้าอย่างนั้น เรียนเชิญพี่อ๋อยแนะนำตัวเอง
ครับ
สักนิดหนึ่งค่ะ
ก็ผมว่าสุชาติอารุณราชนะฮะก็เกิดที่ตำบลท่าคานี่
เกิดที่นี่เลย
โดยตรงเกิดที่นี่เลยเกิดที่นี่โตที่นี่แต่พอได้เรียนไปศึกษาต่อ
โตที่นี่ ค่ะ
ก็ไปจบ ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
จบมาไม่ได้แล้วรามคำแหงมาด้านไหนฮะ
ครับผม ศึกษาศาสตร์ครับ
อ๋อมีความเป็นศึกษาก็เป็นครู
ครับผมก็ไปทำงาน
ไปเป็น อ๋อ
ก็ไปทำงานตาม ทั่วไปก็คือโรงงาน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าที่ทำก็เป็นโรงงานผลิตแปรงสีฟันของ
ค่ะ
ยี่ห้อไม่ต้องบอกก็ได้เนอะ
ค่ะยี่ห้อหนึ่งไปผลิตแปรงสีฟัน
ครับ ยี่ห้อหนึ่งครับ ก็ไปอยู่มา 18 ปี
แล้วคิดอย่างไร 18 ปีที่โรงงาน
ครับผม ครับก็เกิดอาการถึงคิดถึงบ้านก็คือว่าเราส่งลูกมาอยู่กับแม่
ค่ะ อ๋อ
พ่อแม่ก็เริ่มแก่ลงลูกก็เพิ่ง2
ค่ะ
ขวบ3 ขวบ
ค่ะ
เราก็เลยคิดกลับบ้าน
ค่ะ
ทีนี้เราคิดกลับบ้านแล้วก็ยังกลับไม่ได้
ค่ะ
ต้องความพร้อมต้องมีครับเราก็เลยมา ปลูกมะพร้าวไว้ก่อนประมาณปี
มาปลูกมะพร้าว
46
คิดยังไงถึงมาปลูกมะพร้าวคะ
เพราะว่าพื้นเพเดิมทำน้ำตาลมะพร้าวอยู่แล้ว
อ๋อ
ทีนี้ว่ามะพร้าวที่ของเก่ารุ่นของพ่อ
ค่ะ
ที่ทำไว้เนี่ยคือมันเริ่มสูงประมาณของเขาก็30
ค่ะ
ปี 40 ปีแล้ว
ค่ะ
เราคงทำไม่ได้เราก็เลยกลับมาปลูกไว้ก่อนแล้วก็อีก4 ปี 5 ปีเราก็กลับ
อ๋อมาปลูกรอมันโต
มาปี รอมันโตก่อนเรากลับมาเราก็ไม่มีรายได้
ค่ะ อ
ค่ะ
แล้วก็
า
มะพร้าวเราก็เล็กยังเล็กอยู่ทีนี้ระหว่างที่ช่องว่างระหว่าง
ค่ะ
อ่าฮะ
มะพร้าว เราก็จะปลูกกล้วยปลูกตะไคร้
อ๋อ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ก็ดูแล
มันปลูกกันได้
เราก็ได้แนวคิดตอนนั้นคือแนวคิดของในหลวงท่านก็
ในหลวง
อ
อ่า
คือเศรษฐกิจพอเพียง
า ค่ะ
สวนผสมผสานด้วยใช่ไหมคะอ่า
ใช่ครับผมก็ปลูกกล้วยปลูกมะพร้าวไอ้ปลูกกล้วยปลูกตะไคร้
อืม ค่ะ ค่ะ
ตะไคร้ก็เก็บขายได้วันละ25 บาท
ค่ะ
ทุกวัน
อืมค่ะ
มีคนมารับวันละ 5 โล
ค่ะ
5 โล 5 โล
ค่ะ
กล้วยเราก็อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละ200 300
ค่ะ
แล้วอยู่ได้ไหมคะตอนนั้น
ก็อยู่ได้ อยู่ได้อยู่ได้
อ่าอยู่ได้
อ๋อ
พอมาอยู่ได้สัก5 ปี 5-6 ปี พ่อแกก็ทำไม่ไหวพ่ออายุเยอะแล้วเริ่ม70กว่าๆ80แล้ว
ค่ะ
ยกมรดกให้
โอ
อืม้
เราก็เลยเริ่มมาทำตาลเองก็เลยเริ่มขึ้นเองแต่ก่อนมีลูกจ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ ไม่ยังไม่ได้ทำเต็มตัวพอมาตอนหลังลูกจ้างเขาไม่ทำแล้ว
อืม ค่ะ
เราก็เลยลองขึ้นเอง
ลองขึ้นเอง
ประสบการณ์มี
ค่ะ
เตาพ่อก็ให้ไว้
ค่ะ
อืม
ในเมื่อเราทำแล้วเราก็ต้องทำให้ดีเหมือนพ่อ
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวเราเสีย
เสียชื่อพ่อ
อา
เสียชื่อพ่อ
อ่
อา
พ่อเขาทำน้ำตาลคือแย่งกัน
า
อา
สมัยก่อนนี้คือที่นี่จะแย่งกัน
อ๋อเหรอคะ
อืม
พ่อทำตาลดี
อ๋อแย่งกับ
แย่งกับพ่อค้ามาซื้อ
บ้านอื่นเตาอื่นอ๋อ
พ่อค้ามาซื้อต้องมาแย่งกัน
อ๋อต้องพ่อค้าเนี่ยมาแย่งกันซื้อของพ่อเรา
ส มัยก่อนถนนรถไม่มี
ค่ะ
ก็จะเอาเรือมาครับเรือ
ค่ะ
ที่เขา
เรือที่ผ่าน
เรือผ่านในคลอง
ท่า
นี่
ก่อนตรงนี้เป็นท่าน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับตรงนี้เป็นคลองฮะ
อ๋อตรงนี้เป็นคลองทีนี้
เรือพวกพ่อค้าจะมีหลายคนใช่ไหม
พอทำถนนเสร็จก็เลยตรงนี้อา
ก็จะ มาแย่งกันซื้อ
อ๋อแย่งกันซื้อ
ราคาพ่อได้ราคาสูงที่สุด
อ๋อ
ทีนี้เราก็ต้องรักษาคุณภาพเดิมไว้
เท่าที่รู้เนี่ยมะพร้าวที่แม่กลองที่อะไรเนี่ยมีชื่อเสียงมานานแล้วตั้งแต่สมัยของคุณพ่อเลยใช่ไหมคะ
คือจังหวัดสมุทรสงครามเราเนี่ยเขาเรียกว่าเมืองสามน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือน้ำจืดน้ำ
น้ำ
น้ำกร่อย
จืดทางเหนือลงมาน้ำทะเลขึ้นมาเราอยู่ตรงกลาง
เกิดอา ค่ะ เราเป็นน้ำกร่อย
น้ำกร่อย
อ๋อ
มันจึงเหมาะสมสำหรับการปลูกมะพร้าว
อ๋อ
อ๋อแสดงว่าน้ำกร่อยนี่เหมาะกับการปลูกมะพร้าวที่นี่
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะอ๋อแล้วทำไมจะต้องเป็นน้ำตาลของที่นี่ด้วยเนี่ยที่มาเห็นเนี่ยค่ะที่มาทำเนี่ยค่ะ
ก็คือเรารักษาคุณภาพเดิม
อืมของที่พ่อทำไว้
วิธีกรรมวิธีในการผลิตเหมือนเดิม
อ๋อเหมือนเดิม
เราไม่เปลี่ยนแปลงตรงนั้น
ค่ะ
ครับ ในเมื่อโบราณทำไว้ดีแล้ว
ค่ะ
เราต้องทำต่อ
เรารักษาโบราณไว้
รักษา
อืมเรียกว่าเพราะ
โบราณทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้
อาหนูชอบคำนี้ใช่โบราณทำได้ทำไมเราทำไม่ได้
ครับ
เราก็ทำอย่างโบราณทั้งที่เราเป็นคนรุ่นใหม่กว่าคุณพ่อ
ครับเรามาเปลี่ยนแปลงส่วนอื่น
อา อย่างคุณพี่สุชาตินี่รุ่นอะไรล่ะฮะรุ่นสอง
รุ่น
รุ่นสาม
รุ่นปู่
3 รุ่น3
อ๋อรุ่นปู่ก่อน
รุ่นตารุ่นยายรุ่นปู่เนี่ยเขาจะตอนนั้นจะเริ่มทำจากด้านนอกเข้ามาก่อน
อ๋อค่ะ ปู่ย่าตายาย
ก็คือทำทางด้าน
นอกอำเภอ
ชายทะเลใช่ไหมเริ่มชายทะเลเข้ามาก่อนทางนี้ทางติดดำเนินมานี้จะทำพวกสวนผัก
อ๋อชายทะเลค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาจะทำมาพอตอนหลังมาเนี่ยปัจจุบันคือเริ่มมีเขื่อนพอมีเขื่อนปุ๊บน้ำทะเลมันก็จะ
ค่ะ
ขึ้นมาได้เยอะกว่าเดิม
ค่ะอ๋ออ๋อ
ก็เลยมาข้างเราเนี่ยจะเป็นน้ำกร่อย
อ่า
น้ำกร่อยก็คือมันปลูกผักไม่ได้แล้ว
อ๋อพอปลูกผักไม่ได้
มันปลูกผักไม่ได้แล้ว ปลูกไม้ยืนต้นไม่ได้ปลูกผักไม่ได้ปลูกผลไม้ไม่ได้มันก็ต้องมาปลูกมะพร้าวมะพร้าวนี่ปลูกได้ทุกที่
ค่ะ ค่ะ ปลูกมะพร้าว ค่ะ แต่ก่อนหนูก็เห็นต้นมันสูงๆเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยสูงแล้วมันมีพันธุ์ของมันเนี่ยเฉพาะ
คือ ก็จะมีพันธุ์ครับก็จะมีพวกเขาเรียกพันธุ์ค่อมพันธุ์
ที่ของที่นี่ ค่ะ
ก็จำไม่ได้นะมันหลายพันธุ์พันธุ์สายบัวพันธุ์อะไรเงี้ยแต่ซึ่งปัจจุบันผมไม่รู้แล้ว
ค่ะหลายพันธุ์ อ่า และสวนของพี่อ๋อยเองอ่ะ
ก็คือ
พันธุ์อะไรบ้าง
เราจะดูจาก ต้นที่เราทำอยู่ว่ามันได้น้ำเยอะไหม
อ๋อ อ๋อ
ถ้าแม่มันได้น้ำเยอะเราก็เอาเพาะเก็บไว้ไม่ทำแล้วเอาลูกไป
แสดงว่า
เพาะใหม่
ตอนปลูกเนี่ยปลูกไว้หลายพันธุ์ไหมคะแล้วให้แล้ว
เอาหลายพันเดิมหลายพัน
แล้วก็ทดลองดูว่าต้นไหนพันธุ์ไหน
ต้นเราขึ้นเราขึ้นทุกต้นอยู่แล้ว
ค่ะ
ตอนที่เราทำน้ำตาลเราขึ้นทุกต้นอยู่แล้ว
ค่ะ
พอเรารู้ต้นไหนให้น้ำมากเพราะเราต้องการน้ำตาล
ค่ะ อืม
ต้นไหนให้น้ำมากเราก็เพาะต้นนี้แหละ
พาเราไปดูวิธีการทำจริงๆอ่ะ
ครับขั้นตอน
ทำยังไง
วิธีทำจะมี
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะคะ
ก่อนค่ะเข้าไปที่
คุณผู้ชมครับ วันนี้เราบุกถึงแหล่งผลิตน้ำตาลมะพร้าวกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะคุณลุงสุชาติที่รับสืบทอดอาชีพดั้งเดิมมาจากบรรพบุรุษ ที่ไม่ให้สูญหาย แถมยังสร้างอาชีพได้อย่างยั่งยืนอีกด้วยครับ ในตอนหน้ายังมีสาระดีๆ ให้ได้ชมกันต่อ ห้ามพลาดนะครับ